สวัสดีครับทุกคนกลับมาอยู่ผม Go Black Shooter กันอีกแล้วนะฮะ เสื้อตัวเดิมยังเป็นเสื้อตัวเดิมอยู่เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานนะฮะ อ่ะสดๆร้อนๆเลยนะคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นคลิปนี้ในวันที่ ยี่สิบห้านะแต่ตอนนี้ผมบันทึกไว้วันที่ ยี่สิบสี่ คือหลังจากที่ลงคลิป อ่ากัมพูชาจะย่ำแย่ยิ่งกว่าเกาหลีเหนือไปนะตามนี้นะฮะ วันนี้นะวิดีโอนี้จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องหนึ่งที่ กัมพูชากำลังสร้างอยู่แม่งระยำมากผมเห็นแล้วผมปี๊ดเลย นะก็คือกัมพูชานะฮะมีการกล่าวหา ประเทศไทยว่าเป็นที่ตั้งของกลุ่มอาชญากร call center การค้ามนุษย์ นะมันใช้คำว่าศูนย์กลางเลยโดยมีการอ้างอิงจาก บทความหนึ่งของ ยู เอ็น นะฮะจากสารของ ยู เอ็น ในในเว็บไซต์ของต่างประเทศ นะครับ เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนตัวนี้เชื่อถือได้ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ อ่าโอเคมา ทีนี้ อันนี้นะเป็นโพสต์ต้นทางจาก Nation Thailand นะฮะ เป็นสื่อของ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นของอังกฤษ นะแต่ว่าไทยก็รับ มีการ อ่า มีสาขาในประเทศไทยนะก็เลยใช้เป็นชื่อ Nation Thailand นะฮะ อ่าตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแปลเป็นภาษาไทยให้เลยแล้วกันนะใช้ Google Translate นี่แหละง่ายดี ยู เอ็น เรียกร้องคำตอบจากประเทศไทยกรณีขบวนการค้ามนุษย์นะครับนะ ผู้รายงานพิเศษของสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ได้ออกจดหมายมาถึงรัฐบาลไทยโดยเรียกร้องให้มีการชี้แจงประเด็นสำคัญ สิบ ประเด็นเกี่ยวกับความพยายามการปราบปรามการค้ามนุษย์ ข้ามพรมแดนที่เชื่อมโยงกับการหลอกลวง ทางออนไลน์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผมจะไม่อ่านรายละเอียดทั้งหมดนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยก็แล้วกันนะฮะว่าเป็นท่อนๆนะเป็น ย่อหน้าเอา จดหมายนี้นะเป็นเพียงจดหมายการแสดงความกังวลอย่างจริงจัง เกี่ยวกับข้อมูลที่ได้รับเกี่ยวกับบุคคลจากทั่วโลกรวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้แอฟริกาตะวันออกกลางอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ที่ถูกหลอกใช้ไปเป็นแรงงาน ในศูนย์หลอกลวงทางออนไลน์ที่ซับซ้อน ยู เอ็น กล่าวหาว่าศูนย์เหล่านี้ได้แสวงหาผลประโยชน์จากเหยื่อโดยผ่านกิจกรรม ทางอาญาที่ถูกบังคับเช่น การฉ้อโกงทางการเงิน อันนี้อันนี้อันอ่าตรงนี้คนไทยน่าโดนกันเยอะการหลอกลวงด้วยรัก Love Scam นะฮะและการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลปลอมและการพนันที่ผิดกฎหมาย รายงานระบุว่าเหลือ เอ๊ย ถุย เหลือ อะไร เหยื่อที่ถูกหลอกด้วยโฆษณาหางานทางออนไลน์ที่ถูกลอก อ่า หลอกลวงด้วยสัญญารายได้มหาศาล คือรายได้ที่มันสูงเกินกว่าที่ควรจะเป็นนะ อืม แต่สุดท้ายกลับว่าตัวเองถูกจองจำอยู่ในสถานที่ที่มีการรักษาความปลอดภัย โดยมีการยึดหนังสือเดินทางและทรัพย์สินส่วนตัว บัญชีนี้มีรายละเอียดเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางกาย การคุกคามทางเพศ และการบังคับการใช้แรงงานโดยได้รับค่าตอบแทนแบบเล็กน้อยหรือไม่ได้เลย ผู้ที่ เอาพูดง่ายๆคือคนที่เป็นเหยื่อ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถทำตามเป้าของแต่ละวันได้ หรือมีการที่จะพยายามหลบหนี จะต้องเผชิญกับการลงโทษอย่างรุนแรง หรือมีการหลอกลวงให้ไปทำผิดกฎหมายอื่นๆแทนนะ จดหมายของ ยู เอ็น ฉบับนี้นะฮะ ชี้ให้เห็นบทบาทสำคัญของประเทศไทยในฐานะศูนย์กลางการขนส่งสำหรับเหยื่อที่มุ่งหน้าไปยังศูนย์กลางการหลอกลวงเหล่านี้ในประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนระหว่างรัฐกะเหรี่ยงของเมียนมานะ ที่น่าเป็นห่วงคือมีการกล่าวกันว่าปฏิบัติการบางส่วนต้องอาศัยทรัพยากรจากฝั่งไทยรวมถึงไฟฟ้า การสื่อสาร พูดง่ายๆคืออินเทอร์เน็ตนะ หรือความใกล้ชิดทางเครือข่ายทางการเงินบัญชีม้านั่นเอง โอเค ตรงนี้เดี๋ยว โอเค ตรงนี้ไม่สำคัญ เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมอยากอ่าน เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ แล้วคุณผู้ชมก็กดพอสอ่านเอานะ อันนี้จะเป็น สิบ ข้อเรียกร้องเฉยๆนะฮะ ที่ ยู เอ็น เขาอยากจะให้ประเทศไทยแสดงจุดยืนเฉยๆนะ ก็คืออยากจะเห็นว่าประเทศไทยมีจุดยืนยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ มีมาตราทวิภาคีก็คือการร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อป้องกันการค้ามนุษย์ในในรูปแบบนี้ยังไง มีความท้าทายที่ต้องระบุตัวเหยื่อ อุปสรรคที่ต้องเผชิญเกี่ยวกับการระบุตัวเหยื่อที่ถูกบังคับให้ไปทำงานแบบนี้ยังไงนะ มีการหลักการไม่ลงโทษขั้นตอนที่ประเทศไทยดำเนินดำเนินการเพื่อให้แน่ใจว่าเหยื่อจากการค้ามนุษย์จะไม่ถูกลงโทษสำหรับความผิดที่เป็นผลประโยชน์ของพวกเขาอืมตรงนี้มันค่อนข้างที่จะอ่านยากนะ เพราะว่าเป็นการแปลภาษาจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทย แต่นี่คือเท่าที่ผมตีตีความคือ ถ้าเหยื่อเขาถูกบังคับให้มาทำแบบนี้ หวังว่าประเทศไทยจะไม่มีบทลงโทษกับเขานะ อะไรประมาณนี้นะ ต่อมาคือการฝึกอบรมกงสุล ก็คือเป็นพวกเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยที่เข้าไปช่วยเหลือเหยื่อ ช่วยเหลือเหยื่อเฉยๆต่อมาสนับสนุนหรือมีการส่งตัวเหยื่อกลับประเทศ ลักษณะของความช่วยเหลือที่มอบให้แก่เหยื่อที่เดินทางกลับมายังประเทศไทยรวมถึงฟื้นฟูและการเข้าถึงสิทธิต่างๆของประเทศ ของพวกเขา ก็คือหลังจากที่ช่วยเหลือเหยื่อเสร็จแล้วและกลับมายังประเทศไทยเนี่ย เราจะยังมีการช่วยเหลือหรือให้สิทธิ์ในการรักษาทั้งทางร่างกายทางจิตใจอะไรกับเขาไหมมีการดูแลเขายังไงบ้างก่อนที่จะส่งเขากลับบ้านนะการดูแลหลังจากที่ส่งกลับไปแล้ว มาตรการสำหรับบุคคลที่ได้รับการปล่อยตัวจากศูนย์การหลอกลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคำนึงถึงแรงกดดันจากภายนอกเช่นจีน ก็คือหลังจากที่ช่วยออกมาจากแหล่งนั้นแล้ว ต้องมีการ เขาเรียกอะไร มีการคุ้มครองอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้เหยื่อ ตกอยู่ในอันตรายจาก อำนาจที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มอาชญากรนั้น อืม นะฮะ ต่อมา การป้องกันการใช้ทรัพยากรไปในทางที่ผิด อันนี้คือ เขาไม่อยากให้ประเทศไทยอ่ะช่วยส่งสนับสนุนทรัพยากรพวกไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต หรือว่าเป็นบัญชีม้าให้แก่กลุ่มอาชญากรนั้น การตอบสนองระดับชาติหรือภูมิภาค รายละเอียดส่วนนี้ อ่า เป็นส่วนร่วมที่ริเริ่มโดยสหประชาชาติ อันนี้คือการร่วมมือกันระหว่างประเทศเฉยๆนะ นะ พวกนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างประเทศ การคุ้มครองสาธารณะมาตรการที่ใช้เพื่อป้องกันไม่ให้พลเมืองไทยตกเป็นเหยื่อ อันนี้เหมือนว่าเขาจะสอบถามแนวทางป้องกัน เพราะว่าประเทศไทยคนไทยก็ถูกหลอกเยอะเหมือนกัน อันนี้เขาจะถามหาแนวทางว่ารัฐบาลไทยจะจัดการยังไงเฉยๆนะฮะ อ่า ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสรุปโดยย่อเฉยๆ ไม่มีอะไร นะ แต่ประเด็นที่ผมจะให้คุณผู้ชมโฟกัสคือในส่วนนี้ไหนวะ อ่ะ ตรงนี้ จดหมายของ ยู เอ็น ชี้ให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของประเทศไทยในฐานะศูนย์กลางการขนส่งสำหรับเหยื่อที่มุ่งหน้า ไปยังศูนย์กลางการหลอกลวงในประเทศเพื่อนบ้าน ผมโฟกัสให้ตรงนี้ดีกว่า ชึบ อ่ะ แค่นี้พอ ทำไมผมถึงให้โฟกัสแค่นี้ เพราะว่า สื่อของเขมรมันเอาไป บิดเบือนเนื้อหาข่าว ทำให้เกิดความเข้าใจผิดสำหรับคนที่ไม่ได้เจาะลึกเนื้อหา ผมงงมาก ผมเลยไปเจาะลึกเนื้อหา อันนี้เป็นของทางเพจ Cambodia Morning Post นะ Cambodia Morning Post เป็นสื่อของประเทศกัมพูชา เผื่อใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมกด refresh หน้าจอให้ดูทีหนึ่ง ปึ๊บ ภาษากัมพูชาจ๋าเลย นะ ถ้าใครไม่เชื่อผมก็ อ่า คอป คอป เขาเรียกอะไรนะ cap capture นะ แคปหน้านี้ไปแล้วไปให้ Google Translate แปลให้ก็ได้ นะ บรรทัดที่สำคัญน่าอยู่ที่สองบรรทัดนี้ นะ ที่มันจะไปบิดเบือน มันอยู่ที่สองบรรทัดนี้ด้านล่าง นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ขอเป็นภาษาไทย โอเค จั่วหัวข่าวมา จั่วหัวข่าวมาครับ ยู เอ็น เรียกร้องรัฐบาลไทยชี้แจงคดีค้ามนุษย์ มึงจั่วหัวมาเรียกตีนมาก ยันไทยเป็นแหล่งค้าประเวณีออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะ ตอนเช้ามันไม่ได้ มันไม่ได้แรงขนาดนี้นะ ทำไม Google มันมีหลายเวอร์ชันนะ แต่คือโดยรวมมันจะประมาณนี้จริงๆนะ ยู เอ็น เรียกร้องให้รัฐบาลไทยชี้แจงคดีการค้ามนุษย์ ยันไทยเป็นแหล่งค้าประเวณีออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กูจะบ้า โอ้ย นะ โอเค รายงานส่วนบนมันอาจจะเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะลองสรุปดูก่อน เพราะว่า Google มันแปลกนะ ยู เอ็น นะฮะ ตามรายงานของหนังสือพิมพ์ The Nation เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้รายงานพิเศษแห่ง ยู เอ็น ได้ออกจดหมายที่เข้มงวดถึงรัฐบาลไทยเรียกร้องให้ชี้แจงประเด็นสำคัญ สิบ ประการเกี่ยวกับการดำเนินการของประเทศไทยต่อ ในการต่อต้านการค้ามนุษย์ นะ พรมแดน หรือ โอเค อันนี้เหมือนกัน หรือ อ่า อันนี้เหมือนกัน ตรงนี้ โอเค ตรงนี้เหมือนกัน มา มาดูตรงนี้ที่เป็นประเด็น ศูนย์ฉ้อโกงออนไลน์เหล่านี้ ถูกใช้สำหรับการฉ้อโกงทางการเงินการหลอกลวงความรักการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลปลอมและการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นต้นอย่างไรก็ตาม จดหมายของ ยู เอ็น ได้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยยังเป็นที่ตั้งของเครือข่ายการค้ามนุษย์และการฉ้อโกงออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ย้อนกลับมาดูที่ของทางฝั่ง The Nation ประเทศไทยในฐานะศูนย์กลางการขนส่งสำหรับเหยื่อที่มุ่งหน้า ไปยังศูนย์กลางการหลอกลวงในประเทศเพื่อนบ้าน กลับมาที่นี่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยยังเป็นที่ตั้งพ่อมึงสิ ผมปี๊ดมากเลย ผมเลยแบบค้นหาแบบเจาะลึกเลยนะ ประเทศไทยยังเป็นที่ตั้งของเครือข่ายการหลอกลวงมนุษย์ และการฉ้อโกงออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เดี๋ยวจบนี้มึงเจอกู นอกจากนี้ยังน่าสังเกตว่าประเทศไทยกำลังกลายเป็นศูนย์กลางอาชญากรไซเบอร์และการฉ้อโกงระหว่างประเทศอื่นๆ รวมถึงการลักพาตัวการกรรโชกการค้ามนุษย์จากประเทศไทยไปยังปฏิบัติการอาชญากรรมไซเบอร์เช่นเดียวกับการอ่า เช่นเดียวกับกรณีของนักแสดงชาวจีนชื่อหวังซิงนะหรือชิงชิงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นเนี่ยมีการลักพาตัวจากสนามบินกรุงเทพไปยังสถานปฏิบัติอ่าสถานปฏิบัติการอาชญากรรมไซเบอร์นะจะเป็นประมาณนี้ แต่โดยรวมคือผมจะตัดให้เอ่อชึบตรงนี้ มันมีส่วนไหนที่เหมือนกับต้นข่าวบ้าง ต้นข่าวเขาบอกว่าประเทศไทยมันเป็นศูนย์กลางการขนย้ายก็คือเราเป็นแค่ทางผ่านเราไม่ใช่ที่ตั้งแต่อีสัตว์นี่มึงบอกว่ากูเป็นที่ตั้งหมายความว่ายังไงฮะอ่าแล้วถ้ามึงว่าประเทศไทยนะถ้ามึงว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางอาชญากรทางไซเบอร์งั้นกูจะหาพยานที่เป็นกลางที่สุดที่เป็นสากลที่สุดมาฟาดหน้ามึงคือ เอ ไอ นะผมพิมพ์มาละ ยู เอ็น ประกาศให้ไทยหรือกัมพูชาเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมทางไซเบอร์ การหลอกลวงอันดับต้นๆของโลกนะผมใช้สองตัวเลยผมใช้ของ Google Gemini กับ ChatGPT มาดูคำตอบกัน เริ่มจากของ Gemini ก่อน ของ Gemini บอกว่าจากรายงานล่าสุดของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น โอ ดี ซี ตัวนี้เขามีเพจอยู่นะ กัมพูชาได้ถูกระบุว่าเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมทางไซเบอร์และการหลอกลวงออนไลน์ระดับโลกนะโอเค เดี๋ยวผมจะอ่านต่อ ผมจะอ่ะเดี๋ยวผมอ่านต่อให้ รายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี ที่ออกมาเร็วนี้ เมื่อช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่แหละ ชี้เห็นว่ากลุ่มอาชญากรได้ย้ายฐานปฏิบัติการจากเมียนมาไปยังกัมพูชาอย่างรวดเร็ว โดยมีการระบุถึงเมืองสำคัญหลายแห่ง เช่น สีหนุวิลล์ พนมเปญ เกาะกง โพธิสัตว์ บาเวต และปอยเปต ว่าเป็นที่ตั้งของศูนย์กลางการหลอกลวงขนาดใหญ่ แม้ว่าประเทศไทยจะมีบทบาทสำคัญในฐานะที่เป็นจุดผ่านแดนสำหรับเหยื่อที่ถูกค้ามนุษย์ไปยังศูนย์หลอกลวงในประเทศเพื่อนบ้าน แต่รายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี และสื่อต่างประเทศหลายฉบับระบุอย่างชัดเจนว่ากัมพูชาเป็นศูนย์กลางหลักของกิจกรรมอาชญากรรมทางไซเบอร์เหล่านี้ และยังมีข้อสงสัยถึงความช่วง เชื่อมโยงระหว่างผลกำไรจากกิจกรรมผิดกฎหมายเหล่านี้กับบุคคลชนชั้นนำของกัมพูชาอีกด้วยนะพยานที่เป็นกลางที่สุดในสากลโลกนี้แล้ว เอ ไอ มันไม่โกหก เอ ไอ อ้างอิงจากข้อมูลที่เป็นจริง มึงจะเอาไง อ่าถ้ามึงเชื่ออีกตัวหนึ่งของได้ ChatGPT มาปล่อยมันค้นหาแป๊บนึง โอเคมาไหนดูสิ ข้อมูลจากไอสัตว์ข้อมูลจากสำนักงานยาเสพติดเอาก็คือ ยู เอ็น โอ ซี อืมระบุว่าศูนย์ฉ้อโกง Cyber Scam Center ขนาดใหญ่ส่วนใหญ่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศอย่างกัมพูชา ลาว เมียนมา และฟิลิปปินส์ ก่อนจะถูกกระจายไปยังแอฟริกา ลาตินอเมริกา และยุโรป เม็ดเงินที่เกี่ยวกับการฉ้อโกงทางไซเบอร์ เฉพาะในภูมิภาคนี้ถูกประเมินว่ามีมูลค่าอยู่ระหว่าง สิบแปด ถึง สี่พัน ล้านดอลลาร์ ทำไมมึงไม่ใช่หมื่น หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปี สถานที่สำคัญในกัมพูชาเช่น โคคง อันนี้มันน่าจะเป็นเกาะกงแล้วมันค่อนข้างที่จะมั่วนิดหนึ่งนะ เกาะกง พัตบอง พนมเปญ ปอยเปต ถูกใช้เป็นศูนย์กลางนะ ศูนย์ปฏิบัติการหลอกลวงออนไลน์ ส่วนไทย ไทยไม่ถูกระบุว่าเป็นศูนย์กลางของสแกมฟาร์ม แต่ทำหน้าที่ปราบปรามอย่างจริงจังนะ เช่น Task Force แปดแปด ดำเนินการปิดศูนย์สแกมบริเวณแนวชายแดนเมียนมา ก็คือมีการตัดไฟตัดเน็ตณบริเวณนั้นนะ ถึงแม้ว่าไทยจะมีการจับกุมและดำเนินคดีอย่างจริงจัง แต่กลุ่มอาชญากรเหล่านี้ก็ยังกระจายไปยังพื้นที่กัมพูชา ลาว พม่า มากขึ้นเรื่อยๆ สรุปประเด็น ยู เอ็น ไม่ได้กล่าว ไม่ได้ประกาศว่าไทยเป็นศูนย์กลางอันดับหนึ่งของอาชญากรรมทางไซเบอร์แบบฉ้อโกง แต่ระบุว่าศูนย์กลางการหลอกลวงขนาดใหญ่อยู่ในกัมพูชา ลาว พม่า เป็นต้น กัมพูชาเป็นศูนย์สำคัญของสแกมฟาร์มตามรายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี ทั้งนี้มีเบาะแสว่าศูนย์กลางนี้ล้ำลึกเข้าไปสู่ภูมิภาคที่ลึกกว่า เช่นเกาะกงและปอยเปต ประเทศไทยแม้จะเข้มงวดในการปราบปรามแต่ไม่ได้อยู่ในสถานะศูนย์กลางของสแกมเมอร์ แต่เป็นศูนย์กลางทางกฎหมายและปฏิบัติการการปราบปรามมากกว่านะ มันมีส่วนไหนที่มึงบอกว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเป็นที่ตั้งของเครือข่ายค้ามนุษย์ การฉ้อโกง แล้วมึงเขียนหัวข่าวแบบเนี้ย ให้พ่อมึงอ่านเหรอ โอ้โห มันเขียนข่าวแบบเนี้ย มันตั้งใจแค่จะหลอกคนในกัมพูชาเฉยๆนะฮะ ถ้าคนกัมพูชามีโอกาสได้เข้ามาดูคลิปผมจนถึงหน้าตอนนี้ ก็ตัดสินเอาเองนะฮะว่าจะเชื่อแค่ในสื่อของประเทศ หรือจะดูดูสื่อสากลและสิ่งที่เป็นกลางอย่าง เอ ไอ หรือจะไปค้นหาในเว็บไซต์ของ ยู เอ็น เลยก็ได้นะ ไปดูให้ชัดๆกับตาตัวเองนะฮะ เพื่อจะได้ตาสว่างกันมากขึ้น และถ้าเป็นไปได้ช่วยบอกโคตรพ่อโคตรแม่มันด้วยให้เขียนข่าวให้ถูกด้วย ไม่ได้ทำแบบนี้ แม่งโคตรดูโคตรโง่เลย ถ้าเกิดว่าอ่ะถ้าสมมติว่าวันหนึ่ง ยู เอ็น เข้ามาเห็นนะ เจ้าหน้าที่ของ ยู เอ็น มาเห็น แบบนี้ประเทศกัมพูชาจะชิบหายหนักกว่าเดิมนะ ผมเตือนไว้เลยนะครับอ่ะวันนี้ก็จะมาประมาณนี้ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและพบเจอกับอิสระในชีวิตโดยไวนะสำหรับวันนี้ผม Go Black Shooter ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ